นิยายสั้นตอน พระธุดงค์กับผีปอบ ค่ำคืนที่มืดมนและมืดสนิท พระธุดงค์เดินทางผ่านป่าลึกเป็นเวลาหลายวัน พระองค์หนึ่งชื่อพระอนันต์ ผู้มีความสามารถในการบริกรรมคาถาได้ดีเยี่ยม ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยศรัทธา จนกระทั่งวันหนึ่ง เสียงแว่วๆของสิ่งมีชีวิตลึกลับ กระซิบแผ่วเบา มันไม่ใช่เสียงของสัตว์ธรรมดา แต่เป็นเสียงของผีปอบ ที่ซึ่งชีวิตมนุษย์ ได้ถูกแปรเปลี่ยนให้กลายเป็นอมนุษย์ พระอนันต์รู้ว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับภัยอันตรายครั้งนี้ ขณะที่พระอนันต์บริกรรมคาถาด้วยความมุ่งมั่น ผีปอบก็ปรากฏตัวอย่างเงียบๆ แต่ทันทีที่มันใช้กรงเล็บโดนจีวรของพระอนันต์จนขาด พระอนันต์รู้สึกถึงอันตรายที่มาถึงตัว และรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึก ผีปอบตามติดไปตลอดทาง ในความมืด พระอนันต์เห็นแสงไฟ แสงนั้นวาววับอยู่ข้างหน้า เขาวิ่งไปจนถึงแสงไฟนั้น และพบกับชายชราในชุดขาว ชายชรานั้นถือคบเพลิง และเมื่อเห็นพระอนันต์มาถึง ชายชราได้สร้างแสงไฟขึ้นมาเป็นกำแพงกั้น ไม่ให้ผีปอบเข้ามาได้ ชายชรานำทางพระอนันต์เดินลัดเลาะไปตามทางป่า ทั้งสองแลกเปลี่ยนคำพูดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระอนันต์เล่าถึงการพบเจอกับผีปอบ และความพยายามที่จะช่วยเหลือให้มันกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ชายชราฟังด้วยความตั้งใจ และเสนอแนะวิธีการที่อาจช่วยได้ พระอนันต์จึงเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหมู่บ้านที่เป็นผีปอบให้กับชายชราฟัง หมู่บ้านของเขา พระอนันต์เริ่มเล่า เป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ที่น่ากลัว ปอบมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่าที่ผู้ใหญ่ใช้ขู่เด็กๆหรอก แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่นี่ ชายชรามองพระอนันต์ด้วยความสนใจ ปอบในหมู่บ้านนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน ในยุคนั้นคนในหมู่บ้านต่างเคารพและเกรงกลัววิญญาณปอบ หนึ่งในนั้นมีปอบที่ชื่อว่า นางเพียร ผู้คนเล่าว่านางเพียรเป็นหญิงสาวที่ถูกประหาร เพราะกล่าวหาว่าเป็นแม่มด แต่นางกลับมาในร่างปอบ เพื่อล้างแค้นคนในหมู่บ้าน ชายชราได้บอกว่า เราต้องทำพิธีกรรมถอนคำสาปเพื่อที่จะให้หมู่บ้านนี้ไม่มีปอบ แต่ก็ต้องมีพลังที่เข้มแข็ง เพื่อที่จะให้หมู่บ้านนี้ปลอดภัย ทันใดนั้น ผีปอบก็วิ่งเข้ามาหาชายชราและพระอนันต์ ชายชราจึงสร้างภาพเป็นกำแพงแก้ว เพื่อที่จะต้านไม่ให้ผีปอบเข้ามา ชายชราบอกว่าให้พระอนันต์เอามีดหมอในย่ามของชายชราออกมา พระอนันต์จึงดึงออกมา พระอนันต์จึงดึงมีดออกมา ชายชราบอกให้ใช้มีดหมอนั้นแทงไปที่ผีปอบ แต่พระอนันต์กลับเอามีดนั้นกรีดที่ข้อมือ เลือดจึงออกมา และยื่นมือให้ปอบดื่มกิน ขณะที่ผีปอบดื่มเลือด พระอนันต์ก็ได้ทำการสวดมนต์คาถา เลือดที่ไหลออกมากลายเป็นแสงสว่าง ผีปอบร้องครวญครางอยู่สักพักหนึ่ง ก่อนที่จะกลายเป็นคนปกติ
ท่านใดอยากฟังเรื่องราวของนิยายสั้น อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ